ที่ตัวลูก
เออเดี๋ยวก็ได้มาอีก
เป็นตาหรือเปล่า ฮาดีสิเอาขีดทางมันใช่ ใช่เลย บาย โอเค บายฮาดีสิ ได้สุดแน่บ่นี่
บ่ได้ใส่หมอว่ามันยามมันอันนี้ก็เลยบ่หันใส่ มันสิอ่ำว่าซั่น
เดี๋ยวมารับเด้อ
จ้าได้ลูก
เดี๋ยวดูเด้อ
เดี๋ยวพี่จ๋าหายค่อยพ่อมารับนะลูกเนาะ
กินไหมคะ ขี้มูกขึ้น สวัสดีครับ ไป บ๊ายบาย
บายพ่อ
อุชิอุชิ
บอกพ่ออะไรบอกพ่อเดินทางปลอดภัยค่ะบอกพ่อก่อนบอกพ่อก่อน
เดินบอกให้ค่ะลูก สวัสดีค่ะ อุชิอุชิ
บอกพ่อด้วย
เฮ้ยหน้าแดง เดี๋ยวก็มาส่งแล้วนี่มาส่งน้องเกียวแล้วพ่อก็มาหาหนูด้วยไง แป๊บเดียว2-3 วัน 4-5 วัน นิดเดียว ได้ไหมคะ
เดี๋ยวพี่จ๋าก็วิดีโอคอลหาก็ได้นะลูกเนาะ
วิดีโอคอลหา ดีไหม กินยาให้มันครบแล้วก็หาย1 2 3 4 5 วันก็หายแล้ว เดี๋ยวป้าพาบ้านรูปนะ อยู่ด่ากันมีบอกตรง
อยากก็มี อีปีก็มี <laughs> อีปีก็มี
อยู่ตุ๊ดตุ๊ดก็มีแล้วนี่
แต่ว่าใส่กางเกงในไหม
ดูนะ อยู่ตุ๊ดตุ๊ดก็มีนะ ตุ๊ดก็มี เว้ยขนแขนเยอะจังเลย
เดี๋ยวมาส่งน้องเกียวเดี๋ยวพ่อมาหาใหม่ลูก เนียงข้องวานพ่อสิมารับวันเกิดมาถามว่าป้าพ่อจะมารับวันเกิดวันไหนป้า
เอามือเดียวมือที่ว่าปกติทำไมยังบอกเรื่องเค้กอยู่เลย
เออ นั่นล่ะ
ที่ไปซื้อเค้กให้พ่อหน่อยเป็นยังไงอยู่เนี่ย
อยากไป เดี๋ยวไปวันเกิดพ่อไปละ
ถึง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  เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณหมอให้กลับบ้านแล้ว กลับไปรอพ่ออยู่ที่บ้านแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ พอดีโทรหาน้องเกียวเลยพรุ่งนี้นะลูกๆเนาะ กลับบ้านโทรหาน้องเกียวเลย
เห็นไหม
น้องเกียวจะร้องหานาริตาไหมเนาะ
นายตาก็เตรียมขนม นายตาก็เตรียมขนมมาให้น้องเกียวเลย เวลาน้องเกียวมาน้องเกียวก็จะได้กินขนมกับพี่ลิตะเลยโอเคไหมคะ ผมใครสวยนี่ ผมใครสวยนี่ ไป
มาหาป้าลูกมา
ไปนะ พูดกันพูดกัน
บอกพ่อเดินทางปลอดภัยด้วยลูกเร็ว
ไป
สวัสดีค่ะโกกิด้วยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโกกิก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คิงโฮมิเลย
หนูอยาก
บายเดี๋ยวสิโทรอยู่
คิงโฮมิ
บ๊ายบายนะนาริตาบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดี FC
Give me five, give me five, give me five,
มีไฟก่อน ลูก
give me five.
แต่หายป่วยแล้วไปเล่นนะคะ
เดี๋ยวพ่อมารับลิตาหายป่วยเดี๋ยวพ่อมารับไปเล่น
แต่หายป่วยแล้วไปเล่นด้วยกันนะ
ไป
บ๊ายบาย
บาย
แต่ยี่โตนเนาะ
ไปไปไปเดี๋ยวป้าพาเดินไปส่งพ่อไป
ไปไปเราไปด้วยกันไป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 
ที่ตัวลูก
เดี๋ยวก็ได้มาอีก
ไปค่ะมาค่ะ
สิ่งไหนงามยังไง
สงสารบอกว่า มาตั้งใจไปแล้วแม่
ก็อยากไปวันเกิด
เสียงอะไรอ่ะ
หาย หายป่วยกันจะพาไปเที่ยวไป ไม่อยากไปเที่ยว
เสียงอะไรวะครับ